สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักบอนสีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับ ก็แดดร่มลมตกนะครับ ผมแล้วก็มาเปิดตู้ระบายอากาศบอนสีกันหน่อยนะครับ นี่นะครับผมขณะนี้นี่เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ใกล้ๆจะ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ผมตะวันก็กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ ผมนี่นะครับ อยู่ตรงทิวไม้นะครับ ผม นานๆทีมาคุยทีนี่พูดไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่นะครับ ผมต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับ ผมโอเคครับผมเรามาชมบอนสีด้วยกันเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ผมหลังจากที่กลับมาจากโน่นนะครับ ผมบ้านหลังใหม่นะครับ ก็แวะมาชมบอนสีนะครับ ผมก่อนจะถึงค่ำนะครับ ผมนี่นะครับบอนสีสวยๆเลยนะครับ ผม โอเค โอ้นี่เป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับ ผมโอ้สวยๆเลยนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมสวยเหมือนกันเลยนะครับ ผม ใบน้องไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับ ผมนี่นะครับ น้องมี ใบสีขาวนะครับ ผมแล้วก็นี่นะครับ ผมมีเม็ดสีแดงสะดือสีชมพูนะครับ ผมนี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ สองต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับ ผมที่180 บาทนะครับ ผมราคารวมส่งนะครับ ผมราคาเบา เบานะครับ ผมเบาเหมือนนุ่นเลยนะครับ ผม โอเคครับ ไปชมต้นถัดไปนะครับ ผมนี่นะครับ ผมเป็นทรัพย์พูนผลนะครับ ผมสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับฮับๆเลยนะครับ ผมต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่นะครับ ผมที่280 บาทนะครับ ผมราคารวมส่งนะครับ ผมทรัพย์พูนผลนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ ผมนี่นะครับ โอ้โหน้องมีใบฮาร์ปด้วยนะครับ ผมแล้วก็ใบนี้ก็สวยนะครับ ผมนี่นะครับ ป้ายทุกใบนะครับ โหหลังจากที่ผมเปลี่ยนผ้ายางผืนใหม่นะครับ ผมลงไปนะครับ ที่ในตู้อบของผมนะครับ รู้สึกว่าน้ำเขาจะไม่แห้งเลยนะครับ ผมนี่นะครับ น้ำยังเต็มอยู่ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ ผม นี่นะครับ โอ้สวยงามทั้งนั้นเลยนะครับ ผมสีสันกลับมาสวยงามเหมือนเดิมแล้วนะครับ โหนี่ก็สวยนะครับ ผมนี่นะครับ ผมเพชรเจ็ดสีลืมกันหรือยังครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ ผมเพชรเจ็ดสีนะครับ ผม นี่นะครับ เดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ผมสาวนครชัยศรีสวยเหมือนกันนะครับ ผมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ ผมที่สวนนะครับ นี่นะครับ ผมสวยงามมากครับ นี่เป็นรักเอยนะครับ ผม รักเอยสวยๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นดารานพรัตน์นะครับ ผมน้องมีเบบีแล้วนะครับ ผมนี่นะครับ ดารานพรัตน์น้องสวยงามมากครับ ผมต้นนี้นะครับ นี่นะครับ ผม ดูใบก็ยังไม่ได้ดึงเลยนะครับ ผมนี่นะครับ น้องเริ่มทิ้งใบนะครับ ผม นี่ครับผม เรามาดูกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นรัตนรุ่งเรืองนะครับ รู้สึกว่า รัตนรุ่งเรืองของผมจะมีเบบีนะครับผม มีลูกเล็กๆของเขานะครับผมยกขึ้นให้ชมนะครับ นี่นะครับผมโอ้โหเบบีแดงงามสีชมพูมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับเบบีแดงสวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับ โอ้สวยงามมากครับผมนี่ก็คือต้นแม่พันธุ์นะครับผมและก็คือนี่นะครับผมเบบีของเขานะครับ นี่นะครับหน่อของเขาหน่อแรกนะครับผมนี่คือหน่อแรกนะครับ คิดในใจว่าจะทำ สัก20หน่อนะครับผมสำหรับรัตนรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับผมหลวงตาเมืองออกอีกหน่อหนึ่งแล้วนะครับผมหลวงตาเมืองนี่นะครับหน่อนี้ออกมาป้ายเลยนะครับผมนี่นะครับ <laughs> มี2หน่อแล้วนะครับผมหลวงตาเมืองผมก็จะทำไว้สักประมาณ20กระถางเหมือนกันนะครับนี่นะครับผม นั่นเป็นเพชรพระนครนะครับผมเพชรพระนครก็กำลังจะแตกหน่อออกมาเยอะแยะเลยนะครับผม เดี๋ยวรอชมกันต่อไปนะครับผมว่าผมจะขยายสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับผมในอนาคตนะครับ ผมก็จะมีสายพันธุ์เยอะแยะมากมายนะครับผมเอาไว้แบ่งปันพี่เพื่อนๆนะครับนี่ก็เป็นรัตนรุ่งเรืองอีกต้นหนึ่งนะครับผมนี่นะครับสวยงามมากครับ นี่นะครับ โอ้ณเมืองนนท์รู้สึกว่าเขาจะ นี่นะครับผมใบช้ำนะครับผม หลังจากที่ได้น้ำก็น่าจะช้ำน้ำช้ำแดดนิดหน่อยนะครับแต่ก็เด็ดเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเดตตู้ใหญ่กันบ้างนะครับผม <laughs> เดี๋ยวพาชมแต่ตู้เล็กนะครับเดี๋ยวไปอัปเดตตู้ใหญ่กันบ้างเนาะนะครับผมว่ามี บอนสีแบบไหนบ้างนะครับผมที่เขาแทงหน่อออกมาบ้างแล้วนะครับผมแล้วก็มีบอนสีตัวไหนบ้างนะครับที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นทุเรียนนะครับผม นี่ก็จะเป็นมะปรางนะครับนี่เป็นเงาะนะครับผมแต่น้ำที่นี่เขาเรียกว่าเป็นน้ำจางเนาะนะครับผมไม่ใช่น้ำจืดนะครับผมเป็นน้ำใช้นะครับต้อง น้ำต้องพักไว้สักประมาณ 4-5 วันนะครับก็จะเอามาลดต้นไม้ที่ มีรากที่อ่อนนะครับผมอย่างเช่นต้นทุเรียน หรือว่าต้นมังคุด ละมุดอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งเป็นผลไม้ทางภาคตะวันออกนะครับผมส่วนทางนี้ก็ ต้องเช็คน้ำก่อนนะครับผมที่เราจะลดลงไปนะครับแต่ถ้าเรา ลดลงไปเลยนะครับผมอาจจะทำให้นะครับเป็นแบบนี้นะครับใบไหม้นะครับผมขอบใบนี้จะไหม้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ทุเรียนนะครับผม นี่นะครับปลายใบไหม้นะครับผม ต้องเป็นน้ำจืดนะครับผม ค่อยจะลดลงไปได้เลยนะครับสำหรับน้ำประปาก็พักไว้ก่อนนะครับผมสักวันสองวันนะครับ ค่อยจะลดได้นะครับ ในนี้ก็จะเป็นบอนสี โบราณด้วยนะครับผมแล้วก็มีบอนสีตัวเทพด้วยนะครับผมอย่างเช่นโน่นนะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับ มณีล้อมเพชรตัวเทพนะครับผมนี่เป็นตัวแผงนะครับผม น้องไซส์พอที่จะผ่าหัวได้แล้วนะครับนี่ก็หน่อของเขานะครับผมหน่อสองหน่อนะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับ สวยงามนะครับผม <laughs> แต่ละต้นโอ้นนออกดอกแล้วนะครับผมโน่นนะครับ ออกดอกหลายต้นเลยนะครับผมนี่ก็ออกดอกนะครับผมนี่นะครับมณีวาสนานะครับผม ใช่ไหมครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะครับ มณีนารานะครับผม <laughs> นี่นะครับมณีนารานะครับ ออกดอกเหมือนกันนะครับผมมณีนาราก็สวยนะครับ นี่นะครับผม หาชมบอนสีสวยๆนะครับ บอนเจ้าสัวก็สวยนะครับผมนู่นนะครับ นี่เป็น น่าจะเป็นพัทยานะครับผม สวยนะครับผมนี่นะครับพัทยานะครับ นี่นะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นต้นใบก้ามปูนะครับผมซึ่งผมเก็บไว้นะครับผมเพื่อว่า ผมอาจจะมีที่ที่ปลูกนะครับผมก็จะไปปลูกไว้สักต้นหนึ่งนะครับผมเผื่อว่าผมก็จะได้เก็บใบนำมา ปลูกบอนสีของเรานะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจเรื่อยมานะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่ให้การสนับสนุนนะครับผมกับสวนทรัพย์เจริญพรบอนสีนะครับก็ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ